เอาละครับผมวันนี้ผมตากันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป แจก add-on ปืน นั่นแหละ ไม่รู้แหละชื่อ add-on นะ ก็นี่นะครับคำสั่งตอนแรกเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ นี่นะ ให้คุณ พิมพ์แบบนี้ครับคุณพิมพ์แบบนี้เลยที่ผมวงไว้ให้นะ ให้คุณพิมพ์อย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณพิมพ์อย่างนั้นคุณก็ จะได้ปืนมา อันนี้ผมใส่ไว้ใน command เนาะ ซึ่งปืนตัวเนี้ยมันเยอะมากเลย แล้วผมจะรีวิวทีละปืน โอเค โอเค ผมเปลี่ยน game mode กันนะ โอเค เป็น game mode survival เฮ้ย ไอ้ไก่บ้า อย่าขันสิ ตอนนี้ก็ กด button อ้าว เฮ้ย ใช้คำสั่งฟังก์ชันไม่ได้เหรอ ไหนไหน นี่เป็น activate ดิ ไม่ได้นะ ก็ command มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็ช่างมันก็ ทับ ฟังก์ชันทับให้ดูสดๆเลย G G A เอา G ไม่ทำให้ดูสดๆหรอก ทับ เดี๋ยว ทับนี้แล้วนะครับ ทับ G E ทำให้ดูก็ได้ G E P A L L นี่นะ G U N S ถ้าคุณกดไปเลย นี่นะเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว แต่มันจะเยอะไปอ่ะ โคตรเยอะ โอเคเก็บก่อน ปืนแรกที่ผมจะมันก็จะเกี่ยวกับ Free Fire ก็จะเกี่ยวกับ Free Fire โดยตรงเลย โอเค Desert Angel M248 Minigun โอเค M3 AA ขีด12 FAMAS อะไรนะเยอะเยอะเยอะแยะมากมายไปก่อน ระเบิดอะไรต่างๆนะครับ เมื่อกี้ P90 ก็ P90 เป็นปืนแรกที่ผมจะรีวิวก่อน เหรียญนี้ก็จะเป็นพวกลูกเนาะ โอเค ม็อบที่ผมจะมาลองก็จะเป็น เอาตัว นี่ ไม่อะมันตีแรงไป เอาตัว ฮักกัน เออ แล้วผมก็จะเปลี่ยน game mode เป็น Survival ไหนมาลองสิ P90 มันจะยิงออกไปนัดหนึ่งก่อน และรอมัน reload ครับ นี่นะ ก็จะได้50นัดนะ นี่นี่นี่ เออ กี่นัดวะ หนึ่ง สอง สาม สี่นัดตายนะครับ เออแต่ถ้ายิงเป็นกลล่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เออ แบบกระสุนเกินการมาก รู้สึกว่ากระสุนมันจะเป็นม็อบนะเนี่ย ฮะ เก็บคืนได้เหรอ เอาหายไปเลยเว้ย despawn หน่อยดิ เออ P90 นะแล้วเรายิงจนแม็กหมดดีว่ามันจะรีกลับมาให้เราใหม่ไหม อ๋อ มันจะ reload นะ นี่ไง โอเค ก็จะประมาณนี้ เออ ต่อไป P5 นะครับ ก็จะหนักนะ หนัก ยิงไปก่อนนัดหนึ่ง หนึ่งนัดแล้วนะครับ สอง สาม สี่ ห้านัดเลย วิธีการยิงก็กดค้างที่หน้าจอได้เลยครับ เห็นว่าผมไม่ได้กด shift นะ reload MP5 มาเลย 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 30 นัด นี่ นี่ นี่แหละ ไม่มีพลาด ไม่มีพลาด โอเค ปืนต่อไป UZI ครับ ลืม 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 โอ้ย หลบไม่ได้ หนึ่งนัดแล้วนะครับ สอง สาม สี่นัด ไม่แรง โอ้ย อีเด็ก ตอนนี้จะดีสปอน เหลือ 10 นัด ต่อไปนะครับ P40 เป็นปืนที่ผมชอบใช้ใน Free Fire ครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้นับนะตายโคตรยากเลย ดูดิ30 นัดเลยอะ ต่อไป shotgun นะครับ หรือ M1881 นะครับ เป็นปืนที่ผมชอบมากนะ เอาไม่ออก นี่ไง ก็จะประมาณนี้ นี่ไง โอ้ นี่ไงโอ้โห นี่ไง ดีดนิดนิดจะดีด โอเค เป็นประมาณนี้ shotgun เอามารวบเลยแล้วกัน ช้า เออ โอ้ RPG ก็มาเว้ย อะ ต่อไป summon hack มาก่อน UMP อันยังไม่จบเลย ก็ UMP 45นะครับ เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะยิงโดนหน่อยนะ ของจริง ดีดไหมไม่ดีด เอ้าไม่ดีด <laughs> มันมีของแต่งไหมวะ โอเค ต่อไป M9 หรือ อะไรไม่รู้นะ ปืนพกนั่นแหละ นี่ นี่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  รัวจังวะ แต่ว่าตายยากนะ ตายยากใช้ได้ ต่อไป AWP นะ คล้ายๆ AK เลยว่ะ AK47 อะ เออ ผมว่านี่แหละ AK47 เสียงก็ เออ ไอ้นี่ M4 M4 1นะ M4A1 1เหรอ 1 ไม่นับแล้วนะ ไม่ใช่กี่นัด เอาไหมล่ะ นี่นี่นี่ รู้สึกว่ามันจะตายไหมนะ IMIGALIL ชื่อปืนอะไร อุ้ย น่าจะแรงนะ เสียง นี่ นี่ เพราะว่ารัวใช้ได้นะ ต่อไป เอาปืนไฟ เผา เผาผลาญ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  เฮ้ย เฮ้ย น่าหนุกว่ะ น่าหนุก มาดิ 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 ฉันจะเผาพวกแกให้ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย ซอมบี้พวกนี้มันทนไฟจากแสงแดด แต่ไม่ทนไฟจากเราเว้ยเฮ้ย นี่ ต่อไป RPG รัศมีแรงมากนะ โอ้ ทำไมมัน reload ช้าจัง RPG นะ RPG RPG เอาไปกิน ไม่เห็นลูกอะ อ้อตายเฉย เฮ้ย มันเขียนว่าเราฆ่าตัวเองว่ะ เออ ต่อไป นี่ระเบิดนะ อ่ะ เอาไป เฮ้ย อย่าตามมาสิ เออ เฮ้ย ไม่เหลือไอ้นี่ ช่างมัน โอเค ต่อไป เซตต่อมา แต่ผมชอบปืนไฟมากเลยนะ เออ โคตรแจ่มอะปืนไฟอะโคตรแจ่มเลย เออ Smoker ก็มา ทำไม C4 Desert Eagle เริ่มมาคล้ายๆ Free Fire แล้ว ฮักมาก่อน เอาลืม อ๋อระเบิดไฟไม่ใช่ Smoker ไป ไป ไปนู่น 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 ไป ไป ไปอยู่ในไฟสแกไอ้ไรค่ะ ดับดีกว่า ดับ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  เอาหาย ระเบิดแสบตาบอก โอ้ย จริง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  โอ้ ต่อไป ตายสักที เออไอ้ระเบิดนี้น่าจะ one shot มันทีโอ้โห นี่แหละปัญหาความ ต่อไป เอาไปอีก โอ้โห อยู่นู่นเลย อ๋อ ระเบิด หมอกพิษเหรอ อ๋อโอ้ย โอ้ โหร้ายจัง มันทำอะไรซอมบี้ไม่ได้ C4 โอ้ C4 ไปเดี๋ยว มีเวลาอยู่ เอ้ย C4 บ้าระเบิดชาร์จชิบหาย โอ้ระเบิดแล้ว เฮ้ย Desert อ่ะ เฮ้ย อุตส่าห์ยิงนะ Desert Eagle ไม่อยู่ หายไปแล้ว ช่างมันนะ ต่อไป ปืน100 นัดก็ได้ หรือ M249 ก็ได้นะครับ เออ ยิงไปก่อนหนึ่งนัด ให้ reload นานใช้ได้ มาบวกไหมล่ะ ก็บวกเลย เป็นปืน100 นัด โอ้ใครปรับ hard มาไฟนี่นี่นะแรงใช้ได้นะ ปรับ hard เลยดีกว่า มาดิ มามามา พวกนี้ปืนจาก airdrop เลยนะ ปืนจาก airdrop เลย ไปเก็บก่อนนะมันกระตุกนะ เครื่องนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะ เอามารีวิว mod เฉยๆ เก็บไป ต่อไปครับ Gatling อะไรไม่รู้ ก๊อก18อ่ะ M3 หรือซอง AA ฟาร์มาส คา98 K นี่ผม ไม่ทราบจริง อ้าวชิบหายเซิร์ฟค้าง เฮ้ย เซิร์ฟค้างปะเนี่ย ชิบหายละ เฮ้ยรีวิว mod ต่อไงอะ เอาไงดีปะ สรุปคือผมหลุดอะเออ <laughs> โอ้ยอะไรมันวะเนี่ย เร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ชีวิตรอด ก็ไม่รู้นะว่าจะทำตอนไหน น่าจะสักประมาณเดือนหน้าครับ เดือนหน้า รอดูได้เลยนะ เดือนหน้า โปรเจกต์เอาชีวิตรอด Nether Survival เออ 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 อันนี้เอาไว้ทีหลังครับ เออ ทีหลังก่อนทีหลัง เพราะตอนนี้ติดรีวิว mod เล่นเกมอื่น Nether Survival แม่งไอ้โตเอ้ย ทำเยอะทำไมลง Nether Survival อ่ะ เออ Nether Survival น้อยๆ โอเค มาครับเอามาเจอกัน นี่ เป็นเหมือนเดิมไหมวะ ไม่ มันย้อนไปตอนยังไม่เอาปืนเลย อ๋อ ไอ้ปืนนี่อ่ะ โอ้ยปืน เป็นเพราะปืนนี้เนี่ย มันเลยทำอะไรไม่ได้ อ๋อ ต้องทับเคลียร์อย่างเดียวหรือเปล่านี่อีตู่เอ้ย อุตส่าห์ออกมาเล่นทั้งที บักจนได้ จะรีวิวอีกสักปืนแล้วกันนะครับ เป็นปืนสุดท้ายเลย ปืนสุดท้ายเลย เออ เป็นปืนสุดท้าย จะเป็น Desert กับซองนะครับ ลูกซองนะ Desert กับลูกซอง โอเค ไปดูปืนสุดท้ายผมจะใช้สู้กับตัวไรครับ ไปดูกันเลย เออไม่ต้องตัดดีกว่าขี้เกียจแล้วปรับไม่ item ไม่ drop แล้วก็ปรับปรับ เออ โอเค แล้วก็ลง mod ไปเลย บอกไว้นะจุดจุดนี้เลยแล้วกันว่า คุณอย่าลืมเปิดไอ้นี่นะ เปิดเนี่ย เนี่ย คุณต้องเปิดไว้ด้วย ถ้างั้นคุณจะเล่นไม่เดินเนาะเล่นไม่ยืนอ่ะ เออ ถ้าเสียงผมเบาๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ไม่ตัดหรอกล้อเล่นเฮ้ย <laughs> โอเค โหลด resource pack เสร็จแล้วแต่สร้างโลกครับ โอ้ชีวิตรอดในโลกนี้เธอผมทำบายไปแล้วมันกระตุกเข้าเซิร์ฟไม่ได้ แล้วก็หลุดอ่ะ เออ ช่างมันก่อนนะช่างมันก่อน โอ้ยโอเค พอเข้ามาแล้วก็ function Desert เลย FUNCTIONG นี่ไง add กันรอแป๊บนะเคมแล้ว โอเค ผมจะเอาไอ้นี่ใส่ได้นะ ต้องเอามาที่มือก่อนแค่ถือ อันนี้ก็ equip ก็ equip ละ แต่ว่าต้องถือนะ เออ เออ มาเลย Desert Ranger แล้วก็ M3 สองปืนนี่ ผมจะมาใช้สู้กับ เอาระเบิดหมอกพิษมาด้วย อ่ะ แค่นี้ อย่า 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 เดี๋ยวตาย โอเค แล้วก็เอาไอ้ตัวสัตว์ป่ามา มันชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ แต่ที่ผมดูคือมันเป็นสัตว์ป่า ทิ้งปืนก่อนนะ เออ ทุกคนก็ไปหาเล่นเอาเองแล้วกัน รีวิวคร่าวๆนะ เออ แล้วก็ Survival แล้วก็ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ให้มันรีโหลดมา เสียงตึกๆ น่ารำคาญจังวะ เออ ส่วนระเบิดหมอกพิษนี่ผมใช้ได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งต้องใช้คุ้ม วิดีโอเป็นไงใช่ไหม เปิดก่อน เฮ้ย เฮ้ย งั้น ไอรอนโกเลม ครับ SUMMON เป็นบัก ซัมมอน IRON slash GOLEM ไอรอนโกเลม M เว โกเลม เด้อเพื่อนเอ้ย ไปฉี่ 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 มาดิ โอ้ what มายี่ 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 ดีเซิร์ตอะ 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 ดีเซิร์ต เฮ้ย เราไปสู้กับ Ender Dragon ไหม เออ เวิร์กนะ แต่ว่าต้องใช้ Resistance นะครับ เป็นโหมด Peaceful ผมเอาครีเอทีฟไปเนี่ยแหละ Enderman อะ พวก Ender Dragon จะได้ไม่ปล้นลูกไฟให้มันกระตุกนะ เออ แล้วก็ นี่นะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ เอา ทุกคนอย่าว่าผมสร้างไม่เป็นนะ เป็นง่ายนิดเดียว เหมือนปอกกล้วยเข้าตูดอะเอ้ย เข้าปากอะเออ ยังไม่เคยลองเลยเว้ย เออเอาจริง ถามตัวเองเนี่ยเอาจริง บอกไว้เลยว่าเอาจริง ไม่พูดเล่น ตูม นี่นะขอให้เกิดที่ดีๆ ไม่ไกล โอเคไปตูด เกิดไหนฟะ อ่ะเอามืด ให้เสิร์ชยิงไปก่อนนะ ดี ดี นี่ต้องใช้มือทุบเว้ย โอเค ก็จบ นี่ไง ยิงก่อนนี่ไง นี่ไง เอาไม่โดน นี่ไง อ้าว นี่ไง ระยะมันรัศมีมันใกล้ อาจจะเปิดก็ไกล นี่ไง เปลี่ยนเป็น Desert Eagle บ้าง นี่ไง เอาไงล่ะ เอาหมด หมดนะ หมดนะ แต่จากตรงนี้สินะ ฉันก็ดิงขวดตุ่ม ไหนนะมันไม่รักก็หนึ่งแล้วเอาวะ ออกมาละ ไม่โดน นั่นมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว เฮ้ย ที่กลับมา ไม่ได้เอาเรื่อง ดูดิ ทุกคนครับ <laughs> อ้าวทำไมทุกคนเอากันเลย ไม่โดนเลย ดูดิ ดูนะ นี่นะคน ออกไปเลย รีบมาดิ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน มาอย่างนี้ก็จ่อหัวสิครับ มาอย่างนี้ก็จ่อหัวสิครับ เอาเรื่องอยู่ ไป ไม่โสดนะ ไม่โสดนะ ไม่โสด กลับ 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 เพื่อ ต้องมารีโหลดว่ะ ไหนวะ ไหนวะ หาย นั่นไง เหือ ไม่โดน เหือ ไม่โดน เหือ โดน เหือ ไม่โดนเลย มาดิ นี่ไง นั่น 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 ไม่ต้องกลับ portal ดูดิ ผมก็ไม่ใช่ เออ ไปเลย กลับดีๆ ไม่โลกไม่จำเว้ยเหอะ ก็ถือว่าแรงเลยมากนะ โดยเฉพาะ Desert รัวปังปังปังอะ เออ นี่ เรามาโหลดมาก่อนนะ นี่ นี่ ผมชอบมากเลย ตอนใช้คำมังกรโคตรมันอะ เออ ทำไมแอนิเมชันถือ <laughs> ไม่เอาแล้ว เออ โอเค เล่นฟาร์มาสก่อน ก่อนจะลา ครับ เครื่องชาร์จนะ ฟาร์มัส ฟาร์มัสเว้ย เล่นฟาร์มัสก่อนจักนะ โอเค ในตระกูลซอง ที่ผมชอบเล่นนะ อะไรเนี่ย ปิดเครื่องอะไร ในตระกูลซองมันก็จะมีสามแถวหน้านะ แต่ไม่รวม Desert นะ นี่ดุมาก นี่โคตรไกล นี่อะไร อะไร อะไร อ๋อ ต้องยิงค้าง ไม่น่าลองว่ะ ฟาร์มัสดูดิ เร็ว รีบมา ไอ้โดเอ้ย ช้า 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 นี่ รีโหลดมาแล้ว เฮ้ย มันต้องยิงออกสามนัดไม่ใช่ เหมือนแม็กซิมกัน นี่ไงล่ะ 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 ปาดหน้าได้เลย แต่ผมชอบ แล้วก็ Desert นะ มันไม่สู้กับ Ender Dragon Desert กับลูกซองดีสุดนะครับ งั้นก็ มา เตรียมตัวปิดคลิป เออ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็หากว่าใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกด ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ ถ้าใครชอบ ชอบ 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 ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยละกันนะครับ ทำไมมันยิงลงจากข้างล่างวะ หันบนรถไฟ โอเค บายบาย